ตื่นกันได้แล้วนะลูกนะมันถึงเวลาทำความเพียรของพวกเราแล้วการที่พวกเรามาอบรมในครั้งนี้ถ้าเจ้าว่าไปแล้วตื่นเถอะ นี่มันข้าวจากใบแจของญาติโยมนะก็มันอิ่มอ่ะเนี่อยดูหมดแล้วเนี่ยนายเนี่ยนะ ดูกว่านะ่ะไม่ไม่กวาดนอะ่ะไปนอนดีกว่าอ่ะไม่กวาดเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียน นักธรรมในวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมก็ไม่ยากภาษาบาลีแล้วก็คําแปลนะครับที่จะใช้เป็นกระทู้ตั้งกระทู้ตั้งก็ง่ายๆนะครับก็จะเป็นต้องเรียนอ่านออกไหมฮะอ่านออกไหมครับอ่านออกน,น,นะครับ <c oughs> <c oughs> อาจารย์คอแห้งจังเลย สมิโนะโมนิมน์มาข้างหน้าครับทำไมถึงไม่อ่านหนังสือครับสมเนนอโม่โอม่วงครับสมเโนอโม่เห็นอาจารย์สังเกตเห็นเราตั้งแต่เช้าแล้วทำวัดเช้าก็หลับก็อู้รับบุญเรียนก็หลับไม่หลับก็เล่นก็มีอยู่สองอย่างนะโอโมนะ อาจารย์คิดว่าเ,เราคงจะต้องมีกัร,รยาณมิตรแล้วแหละอังเป้านิมนต์มานี่เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้อังเป้าคอยเป็นการ,รยาณมิตรให้กับโอโมในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนให้ช่วยดูแลโอโม นะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะคอยสังเกตว่าโอโมจะมีพัฒนาการที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ขอฝากให้อันเปาเป็นกันะยะลยาณมิตรให้กับโอโมนะครับครับ การยานมิตรหมายถึงมิตรด,ดีคือมิตรแท้ผู้มีความปรารถนาดีแกเราจริงๆมีสี่ประเภทด้วยกันตามความรู้ความสามารถและศีลธรรมเฮ้ยข้ารู้แล้วว่าข้าจะช่วยเจ้าอย่างไรดียังไงเริ่มจากการปรับอริยบทกายวาจาใจของเจ้าก่อนเลยเริ่มจากหนึ่งเจ้าต้องเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงไหนเจ้าลองยิ้มดิไม่ใช่ยิ้มสดใสกว่านั้นอีกไม่ใช่ยิ้มให้มันออกมากัดมาจากศูนย์ก,ากลางกายยิ้มกว่านั้นไม่ใช่ยิ้มกว่านั้นอีก ไหนเจ้าลงพนมือแบบนี้ดิไม่ใช่ไม่ใช่ใชโ,อโอเคโอเคบองปิดขาบงกบงจบ,งบงจบกันตีวี่งสามเลยสิบแปดใช่ไหมทีเจ้าจะรวบได้อะน,น้องเนรนัานได้แล้วครับ เอาปัจจัยเดี๋ยวเอาให้เอาปัจจัยมาให้ไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์นี่แม่แม่แม่ย้ายหลังก็จะให้จบไม่นายหนังไหมเดี๋ยวเราช่วยขอบคุณนายจะไปที่กุฏิไหนเหรอนักหนองเจ็ดยมจริงๆ มัตสีโคตีสวีมานุบุตรของท่านสมนนั้นก็มีจีเรื่อมใสสามัญธรรมแล้วเปีาษาที่ว่าทูที่ระบีเดือนทังอาปาโลกัา่เมนใครทีจเยาวเยาได้เล็กๆแบบเป็นหนาฉันยังไหม โม,โ nee. โม่โไปหาไปน้าฉันเล่นเล่นกันไหมตู้หนังสือพระสรรมบารมีพระเรขาต้องรูดหนังสือพุทธเจ้าไปกันเลยพะี่ภายหลังวันหนึ่งมีอาหารละเห็นมอริสาวกมีมือถือต้นั้สกรดบูชา สามีกันพ yeah. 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 mm ่อหนึ่งจะแจกโวยพัดตั้งเจ็ดแป้งทุกใบต่างๆมันนั่งทอดแต่เปียแยาสอบยังมีสาบปิดจำพวกหนึ่งจะเด็กโดยพัดตั้งเจ็บแอบแยาแยาสับตังมีสับอืมจำยากจริงเลยว่ะหุยอังเป้านี่ไปปรึกษาอังเปาดีกว่าอังเป่าทำไงดีอ่ะ เราท่องเวกอเราจําไม่ได้เลยอ่ะคือมันเป็นงี้เว้ยเราอ่ะไปท่องมาตอนตอนแรกๆอะไรยังจําได้แต่ว่าช่วงหลังๆมาเราจําไม่ได้มันเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่ายังไงในน้องท้อ้ฟังดิคือเราอ่ะตอนตอนท่องเสร็จเราก็ไปเดินเล่นไปเล่นกับเพื่อนแล้วพอกลับมาเราก็จําไม่ได้เพอเราท่องไปท่องมาเราก็จาไม่ได้อยู่ดี เพราะมันนึกถึงแต่ฟ<ด>ังจําไม่ได้เดี๋ยว <ไป S 1> ันอาทิตยมีอะไรอ <c oughs> ดีว่าเรามีเรงจะไม่ช่วยน่ะเราเราบูไปจมามันอยู่แล้วเราไปเจอถายใครไปด้วยในห้องน้ำช่วยให้เราหน่อยอืมบังไยให้เราหน่อยจะจะขอให้ยเราหน่อยได้ไหมป้าวูจะไม่ช่วยข้านะเจ้า,จาเราก็จะตัวไรเซ็งแล้วป้าวูเจ้าหลงก็จะตัวไรเซ<ล>็งแล้วเรื่องนะถ่ายละกอนถ่ายละกอน กม,มีอะไรข้าช่วยไหมโอ้ยถ้ามีใจแต่ไม่มีกายเรียกว่าผีแต่กายแล้วแม้อวัยวะร่างกายยังอยู่ครบตามปกติหมาไม่สำรวมระมัดระวังเช่นนะคะไม่รู้วิธีสอนลูกหรือรู้วิธีสอนลูกแต่ไม่รู้ว่าเอาปองเปง้าข้าไปอ่านหนังสือมาคำว่าสัจจะ เป็นยังไงหรอแล้วเจ้าจะให้ข้าอธิบายแบบไหนล่ะขอแบบละเอียดละเอียดอะ่ะแบบสไตล์หลวงพ่อทัตตะเจ้าสไตล์หลวงพ่อทัตตะจริงเหรอฟังก่อนฟังเรื่องเงี้ยไม่รู้ว่าเรามันเลยอวังอยังไงขอละ หยุดเถอะอืมแมงเหมอนนี่ยที่เล็กเลยแม่มองกรอนมองก้อนมองก้อนเฮ้ยเฮ้ยมีที่เล็กที่เล็กที่เล็กต้มเล็กเบยเกอจะรับบุญกันเถอะ บาลีวัายากร์นปแเป็นสีว่าก่อนคืออาการาวิจิวะจิวิภาวากายาสัมพันธ์จันทะลักษณะอาการาวิาจิเฮ้ยอังเปาเจ้าไม่เหนื่อยบ้างเหรอที่คอยเป็น,นไงด์ให้ข้า ้องคอยตักเตือนคอยจี้นู่นจี้นี่คอยบ่นเจ้าไม่เหนื่อยบ้างเหรอไม่อะถ้าข้ายังเป็นกัลยาณมิตรให้เจ้าไม่ได้แล้วข้าจะเป็นกัลยาณมิตรให้ชาวโลกได้อย่างไรเล่าดูอย่างหลวงพ่อทัตตะสิท่านเป็นทั้งครูเป็นทั้งกัลยาณมิตรให้กับพระเนนอุบาสกอุบาสิกาจนถึงตอนนี้ข้ายังไม่เห็นท่านอยู่ทําหน้าที่เลยยังไม่เห็นท่านบ่นท้อเหนื่อยเลยเพราะฉะนั้นเราจะเหนื่อยได้ยังไงเล่าอืมข้าฟังจอมมาขนาดนี้แล้วข้ารู้สึก อยากเป็นการิมิให้คนอื่นบ้างจังอืมดีเลยข้าคิดว่าเจ้าก็เป็นการิมิที่ดีให้แก่คนอื่นได้นะงั้นเจ้าลองเป็นดูสิเจ้าต้องช่วยข้านะได้สิเอ๊ะทำอะไรกันน่ะยี่อะรกันเฮ้ยไม่อะไรกันไม่ชวนอะนอะไรนี่ฮไม่กันไ่วะหยุด เรามีภารกิจพิเศษที่ต้องไปทำคื <c ười> อะ <c ười> อะไรอะ่ะ <c ười> สวัสดีครับน้องเนนมาทําอะไรกันครับวันนี้ผมมาบอกบุญครับมาบอกบุญอะไรเหรอครับบอกบุญวันสามเณรครับวันเสาร์ที่13มกราคมพศ2 5 6 7ครับอย่าลืมมามถาวายของขวัญกันเยอะๆนะครับ